สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเนาะ <laughs> มากับผู้สาวพี่น้องมื้อนี้มาเต็มคันรถเนาะ มื้อนี้มาเต็มคันรถพี่น้องมื้อนี้ นี่ลูกไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ที่ไปเที่ยวงานนั่นพระธาตุโพนเนาะพี่น้อง หลังจากที่แบบว่าอยากไปอันงานบุญ ธาตุพนมบ่ได้ไปไปงานบุญธาตุโพนเอาพี่น้อง มื้อนี้เต็มคันรถเด้อมื้อนี้เด้อไม่ตั้งกล้องก็บ่ได้ถือพี่น้อง ค่ารถผู้ละห้าสิบพันกีบพี่น้อง เฮาบ่มีรถใหญ่ก็ต้องไปน้ำหมู่เนาะผู้ละห้าสิบห้าสิบพี่น้อง เต็มคันรถเลย ผู้นั่งผู้ยืน ผู้เฒ่าเพิ่นกัน ผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งผู้หนุ่มเพิ่นก็ยืน ยืนไปยืนมาก็ลอยแข้งย้อนอยู่พี่น้อง เต็มคันรถมื้อนี้ ลงแล้วขึ้นยากเออ
คือบ่ไก่ไปจันไก่มัน ไก่มันจะ
แม่ค้าก็มาขายพ่อแม่ค้า ตอนนี้ก็คือมาจอดอยู่ตลาดหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นก็รู้มาขายปิ้งไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ให้เลย
น้ำดื่มตุกละห้าพัน
อ๋อขออะไรนี่ค่ะสิบห้าพัน
สิบพันก็ขายโลดคำจะขายค่ะบอก
อ๋อสิบสามนะ ซื้อน่ะซื้อได้มาซื้อเลขไปเห็นต่อ
เออ หัวไฟหัวมันเด้อ เด้อเด้อโอ้ยรถจักรเขาก็มีขายนี่พักกันซื้อผู้ละคันผู้ละคันแล้วก็พักกันไปแหละ
ไปซื้ออยู่งานมาฮอดได้สองแสน
ยืดญาดยืดญาดยืดญาด น่าโอ้ย เออ
เงินสองแสน
เออโอ้ยชื่อแล้วแล้วนะ เออ
เป็นเลยเนาะ เอออ่าระบาดเด้อ
วันนี้เพิ่นแผ่
ญาติน้ำละลายเด้อขอเผยปัจจุปัจจัย มือเฮมหกเขาเด้อบาเด้อ
โอ้น้ำเพิ่นเลยไหม
อาศัยนั่นเลยนะอาศัยนะลูก
เออ ลมแห้งอะไรเรา ปลูกสลีลายอะไรเนาะ โอ้โห ปลูกสลีขาย โคตรว่าสวนสลีเนาะ ปอโต สลีอะไรอรอนี่
เขาขายเขาไปแล้วเขาจะกินแล้วค่ะงานเขาไว้เขาไว้ขาย
เนาะแม่นดอก
มันได้ผักสลัดปุ๊บ
ผักเขาก็งามงาม
น้าไม่ให้ เฮ้ยเจ้าซื้อเด้อกระตังคุณ
เออ <laughs> อ๋อเบิ่งแน่เขาปลูกผักอ่ะ เขาเป็นก็เขาเห็นเป็นเกษตรกรเลยนี่นะ โอ้ลมแรง รถติดรถติดรถติด แดดแล้ว แดดแล้ว ลงไปชายลงไปชาย รถติดข้างหน้าไปยังบ่ได้พี่น้อง แดด ฮอดแล้วฮอดแล้วบัดนี้ รถหลายเลียรอพี่น้องเอ้ย ผูก หลายลีรถ เต็มคันรถ โอ้โธ่รถรถ รถลีรถอลอเนาะ
จอดอยู่นะจะเขาออกก็ให้ได้
ปีละเถื่อพี่น้อง
จอดอยู่ไหนนี่จะออกยาก
เออโต
ใช่
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว รถเด้อรถเด้อ หลีกรถเพิ่นแน่ ตอนนี้กำลังย่างเข้าพี่น้อง โอ้ คนหลายขนาด เครื่องเล่นเล็กน้อยเยอะแยะ เสียดายลูกค่อยบ่ได้เอามาเนาะ นี่ เออ ขึ้นแม่
เมื่อไรคืนนี้จะตกใจ
เกิบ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 
ลมแรง จะเต้นบ่ยังอยู่
มาทานโพด
สองดาวเนาะ
อ่าสมุนไพรท่านอาจารย์
เออครอบครอบครัวเพิ่นโปรโมทนาตอนยอดอีกเก้าพันกีบสาธุ
เที่ยวงานพระธาตุโพนพี่น้อง
อาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อขอให้เป็นท่านแก้วท่านทิพย์สิบประการขอให้กุศลส่วนนี้ไปทำสู่ตอบสนองเพิ่นโปรโมทนามาแล้วให้มีแต่ความสุขความเจริญไปเพียงเสียงที่เรียกทางไกลเด้อ
อืม เพิ่นเอาฟางมาปั้นเป็นหูปควายหูปงัวพี่น้อง
อาผู้ต่อมาแม่ออกจินตลาเนาะเออเพิ่นโปรโมทนาต่อยอดต่อบุญต่อวาสนาในจำนวนปัจจัยห้าสิบพันกี
ปีนี้เพิ่นเฮ็ด อ่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมเนาะ
บสาธุ อาผู้ต่อมาแม่ออก แม่ออกหมวยเนาะโปรโมทนาต่อยอดอีกเศร้าพันกีบสาธ
อ่าก็ ขอเชิญเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ุ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อผู้ต่อมาพอออก
เออที่มาฮอดจอดถึงเนาะ
ตอนนี้กำลังอ่า ย่างอ้อมสามรอบแล้วพี่น้องบูชานี่แหละ หลายขนาดคนเนาะยอมรับว่า สุดยอดเลยความหลาย
มาซอยคำแหมเจ้ากับบ่มี
คนก็ยังหลายคือเก่าพี่น้อง
อ่าเมื่อนี้แล้วโอกาสได้พี่น้องเอ
หลายขนาดคน้เนาะ
ยเนาะเมื่อนี้โอกาสได้ให้มาแต่งท่านสาคิดว่ามาเอาบุญเนาะเออหากบ่มีแนวใดเพิ่นว่าโอ้ยเฮาใจบ่โสดาตั้งทำท่านมันยากพี่น้อง
เออมาติดผึ่งพี่น้อง
ถ้าทั้งปากว่าอยากได้ใจบ่ตั้งใจเอา
มาติด
เนาะ ถ้าเฮาย่อเข้าเนาะบอกว่าเข้าใจเราบุญตามยังมาเทศทั้งของพอก้อนใจเจ้า เอาไปทั้งหลายเดี๋ยวใจพ่อใส่เชิญเด้อจับเด้อเออ
โซนอาหารพี่น้องลูกชิ้น เน้นลูกชิ้นใหญ่ๆเนาะมีครบเบิด น้ำกล้วยน้ำอ้อย ลูกชิ้น ลูกชิ้นสุดสายจังเลยซื้อยังกิน กินอะไร รอทั้งพุ่นบ่รอไปทั้งพุ่นก่อนเนาะ กระเป๋า เออ นี่ แพ้คักอะไร ลูกสุดท้าย เอาให้ได้เด้อ เอาให้ได้เด้อ ว้ายบ่ได้ซ้ำค่ะ <laughs> ลูกสุดท้ายก็บ่ได้ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่
เจ้าให้แล้วแกเนี่ย
นี่ยังอยู่ ยิงอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เอาละแม่ ลูกที่สอง เอาให้ถูกเด้อ สี่สิบพันได้ที่บ่ถูกค่ะ ห้าแล้วนี่
ลูกเดียวต่อกระตุนตัวหนึ่งเนาะ
<laughs> ได้แล้ว โอ้ยโหสิเจ้าคือบ่บอกเฮาแต่แรก เอาตัวได้นะ จับจับสิเบิ่งกระตุนนี่ จับจับ
ยิงกระตุ้นให้สาวปาน <laughs> แล้วบ่ให้แล้วตัวน่ะ
โอ้ยจักเสียตัวไหน
เลือกเอานะแม่
เบิ่งตัวไหนก็ได้แล้ววะฟังไหนก็ได้แล้ววะ เอาเลือก
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ ได้แต่ตัวนี้บ่ได้แต่ทางนั้นนางทางนี้บ่ได้ ตัวนี้เท่าไหร่ สามลูกสาว ทางนี้สามลูกสาว ได้แต่ทางนี้นาง
เลือกเลือกดู
มันก็งามไปคนละแบบ มึงมากก็ได้แหละ แห่ไม่แต่ไม่สิ แล้วแต่เธอ <laughs> ป่ะ ตอนนี้ก็พากันเมื่อพี่น้อง กลับแล้ว ได้ยัง นี่ได้มังไม้ ได้มากไหม ช่องนั้นแหละเนาะรถเฮาอะ กลับก่อนมาพี่น้องบัดนี้กลับก่อนกลับก่อน ไป รอเต็มรถแล้วจ้า รอเต็มรถแล้วจ้า ยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย